เตรียมพร้อมครับกล้อง 3 2 1
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาคุยกันเบาๆนะคะในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ชายนะคะจะหลงรักผู้หญิงแบบไหนนะคะเราอยู่กับพี่กิ๊ก
มา
อ่า
สวัสดีคร
แบบไหนัคะพี่กิ๊ก
บ แบบไหนใช่ไหม
ค่ะ
โอเควันนี้เอาไป
แบบนี้
5ข้อเบาๆแบบนี้แหละแต่การกระทำคืออะไร
<laughs> อ่ะมาว่ากัน
นะฮะ โอเคข้อแรกเนี่ยมันมาจากทฤษฎีเขาเรียกว่า intermittent reinforcement นะฮะ
อืม
คือเวลาเราอยู่กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราต้องมีความเขาเรียกว่า unpredictable หน่อยนะ
เดาไม่ได้คาดเดาไม่ได้
เดาไม่ได้นะฮะ เดาไม่ได้ในความหมายผู้หญิงแปลว่าอะไร
ก็คือ
กูจะไม่อยู่กับร่องกับรอยอะไรไม่ใช่นะ
ในความหมายของผู้หญิงก็คือ อ่ะเออเออ ไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือเปล่าคือแบบหายตัวลึกลับ อืม
อ่าฮะไม่ใช่
อืมไม่ใช่
คาดเดาไม่ได้บางทีมันเป็นเรื่อง basic basic ในชีวิตนะ
เบสิกอย่างเช่น
basic อย่างเช่นแค่การแต่งตัว
อืม คือแบบวันนี้เธอแต่งตัวน่ารักพรุ่งนี้เธอแต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
โอเค อ่าฮะ ถ้าเป็นในคอร์ส New You
ค่ะ
New You นี่คือคุณจะ bring ตัวเองเขาเรียกว่าเป็น the best ของคุณออกมาเลยนะครับในความรัก
อืม อืม
คนทุกคนคือเพชรนะแต่คือเพชรที่ยังไม่เจีย
อืม อ๋อเป็นเพชรที่อยู่ในตมอยู่
ในตมหรืออาจจะเอามาล้างๆแต่ว่ามันยังไม่เจียมันยังไม่ฉายนะถ้าคุณลงคอร์ส
อืม
New You ไปหนึ่งทีเนี่ยนะคุณจะถูกเจียแบบโอ้โหออกมาเป็นแบบ มีคนมาล้อมเลย
อืมคือเป็นแบบ
เป็น
mindset ของผู้หญิงแบบว่า
อันนี้ ใช่
เพียบพร้อมเลย
เพียบพร้อมเลยรวมถึงลุคด้วย
อืม อืม
ถ้าเรื่องนี้อยู่ในบทที่ 9 บทที่ 9 ของ New You ไอ้เรื่องคาดเดาไม่ได้อันนี้แค่ไปเรื่องลุคอย่างเดียวนะผู้หญิงคนมีกี่ลุคแล้วไหม
บทที่9 ของ New You อืม ค่ะ เออ สักห้าหกลุคมั้ง
ถูกต้อง 5
เฮ้ย จริงว่า
อ่าฮะ
<laughs> ค่ะ
มันจะมีแบบมีคิ้วมีสง่ามีอะไรเดี๋ยวพ่อแต่เดี๋ยวพูดไปมันมองไม่เห็นภาพคุณไปดูใน
เซ็กซี อืม
New You ซะอยู่ในบทที่9นะครับทักเข้ามา
ค่ะทักเข้ามาได้ที่ LINE แอด Club Gig
เอานี้ ถ้าเกิดว่า
Club Gig อืม
LINE @Club Gig นะขึ้นมาตรงนี้ ถ้าง่ายๆเอาแค่ลุคเนี่ยนะสมมุติว่าวันนี้เรา expect ว่า จะไปเที่ยวที่ทะเลกัน
ทะเล อ่า
อ่าฮะ ผู้ชายก็ expect แล้วว่าผู้หญิงจะ
เซ็กซี่ขาสั้น
เขาจะมีภาพในหัวนะ
อ่า
ว่าแบบว่าทะเลงวดเนี้ยกูมองภาพอะไรอยู่
อืม
แต่ถ้าผู้หญิงไปถึงนะแล้วก็ชาวเลตวง
อืม
เสื้อยืดโค้งตัวหนึ่ง
อืมสบายสบาย
สบายสุดๆเลยเนี่ย มันผิดภาพในหัว
อ่า อ่าก็คือแบบฉันเดาแล้วว่าเธอต้องแต่งตัวแบบทั่วๆไปแบบนี้แน่เลย
คือแบบไปทะเลกับแฟนมันก็มีภาพอยู่อะว่าภาพอะไร
อ่า อืม
แต่ถ้าเกิดว่าภาพนี้ไม่เกิดขึ้นเลยเนี่ย
อืม
<coughs> passion มันจะเฉยๆแต่ถ้าทำเกินภาพขึ้นไปอีกอันนี้เรียก
อืม
unpredictable
อ๋ออ่ากำลังสงสัยอยู่กำลังสงสัยอยู่
สมมุติว่าง่ายๆนะ สมมติจะไปทะเลกับเธอ
อืม
ก็บิกินี่แน่นอน
อืม
สมมุติแต่ปรากฏว่าเตรียมไป3ชุด มีแบบ ตามสมัยของที่อยู่ใน IG
อืม
แถมยังไปมีอะไรสร้อยคาดเอวอะไรเล็กๆคืออันนี้เกิน expect ละกูไม่ได้
อ่า
expect ว่ามึงจะมีสร้อย
อืมอืม
อันนี้แค่ look เนี่ยนะ unpredictable ละ
อืม
โดปามีนปาดขึ้นมาเลย
อ๋อเข้าใจละอืม
พอเห็นภาพมา
เข้าใจอืม
เอาไอ้เรื่องนี้ไป adapt ใช้กับ อันนี้แค่ look นะเอาไปใช้กับในหลาย
อืม
ๆ เรื่องในชีวิตซะ
อืม
กินข้าวกินปลาเขา expect ไว้แค่นี้
แต่วันนี้เรามีร้านใหม่ที่ไม่
มีร้านใหม่
อืมที่แบบว่าเออเป็นสิ่งที่เขาชอบแต่มันเป็นร้านที่ใหม่ใหม่แล้วแบบว่าอร่อยกว่านั้นอีกอะไรอย่างนั้นอ่าอืม
อะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าพอไปแล้วสมมุติเอาไปร้านริมน้ำก็ expect ว่าไปกินข้าว
อืม
ปรากฏว่าร้านนี้ดันมีเรือให้ล่องเว้ย
อ่า
นึกว่าจะไปกินริมน้ำแต่ปรากฏได้เดินขึ้นเรือ
อ่า
แล้วก็ไปไอ้ล่องเจ้าพระยาสัก
เซอร์ไพรส์
4-5 นาที unpredictable ละ แล้วสิ่งนี้มาจากคุณ
อืม
โดปามีนหลั่งปื๊ดเลย
อืม
เขาจะเริ่มแบบเชี่ยใช่ว่ะ
อืม
อันนี้คือเขาเรียกว่าคาดเดาไม่ได้แบบมีชั้นเชิง
อืม อืม
ข้อที่2นะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีพลังของตัวเองอันนี้มาจาก self determination theory
พลังของตัวเอง
นะ พลังของตัวเอง คือมี passion มีเป้าหมายอยู่กับเธอแล้วรู้สึกว่าโลกมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
อืมโลกมันกว้างขึ้น
โลกมันกว้างขึ้น
อืม
ผู้หญิงที่มี passion ของตัวเองเนี่ย น่าหลงใหลนะ
อือหือ ก็ดูแบบมีชีวิตดูมีอะไร
อะไรประมาณนั้น
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าหลายๆครั้งหลายหนเราจะพบว่าพอ เป็นเขาเรียกว่านั่งอยู่กับบ้านอย่างเดียวแบมือขอเงินผัว
อืม
โดปามีน drop
อืม แน่นอน อืม
ดังนั้นไอ้ที่แบบอยากมีผัวรวยอยากมีผัวรวยมึงอยู่ได้ไม่นานหรอก
<laughs>
บอกเลย
อืม
เพราะว่าข้อนี้ไม่เกิดคือไม่ได้มีเขาเรียกว่า power หรือไอ้พลังของตัวเองที่จะทำให้เขาเรียกว่าอีกฝั่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อืม
มันมี passion
อืม
เว้นเสียแต่ว่า
แต่ว่า
มีผัวรวยแล้วแบบว่าขอเงินก้อนหนึ่งไปสมมติไปเปิดอะไรขึ้นมาไปสร้างอะไรขึ้นมาปื๊ด
ไปสร้าง สร้างผลงานสร้างผลงาน
อยู่ดีตัวเองกลายเป็น KOL ดัง
อ่าอืม
โอ้ยอันนั้นอีกเรื่องเลย มันเขาเรียกว่าไอ้ value ของตัวเองมันขึ้นมาอีกบานไทยเลย
อืม
นะฮะรวมไปถึงในเรื่องว่าพอคนมีชีวิตมีเป้าหมายมีพลังชีวิตตัวเองมีเขาเรียกว่าถนนของตัวเองอะไรแบบเนี้ย
อืมหือมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง
นะ มีเส้นทางชีวิตของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นแรงดึงดูดทาง energy อะ
อืม
อยู่แล้วรู้สึกว่ามันใช่อ่ะ
อืมเหมือนแบบเป็นคนมี energy ตลอดเวลาใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกว่า positive ไปด้วยมี energy ไปด้วย
อะไรแบบนี้ อ่าฮะ
ไม่ดูดพลัง
อันนี้ในคอร์สชื่อ First Class ของเราจะสอนไว้ค่อนข้างเยอะ
อื ม
First Class จะสอนด้าน mindset
mindset ที่เป็นแบบ first class
คนเราชอบไปเน้นทางด้าน image อย่างเดียว
ค่ะ
image ดึงดูดได้เฉพาะช่วงแรก
อืม
แต่พอหลังจากนั้น
ต้องดึงดูดด้วย mindset
image จะหมด ต้องดึงดูดด้วย mindset
อืม
แล้ว mindset นี่ดึงดูดได้ตลอดเวลาเลย
อืม อืมหมายความว่าแบบชอบคบกันช่วงโปรโมชั่นอาจจะใช้ image อะไรอย่างนี้
ช่วงแรกมันดอกไม้บานแมลงบินมามันใช้ความสวยงาม
อ่า แต่ แต่หลังจากนั้นน่ะไอ้ความสวยงามมันก็สวยแหละแต่ก็เฉยๆแล้วไงเจอบ่อยๆ
มันจะเริ่มเฉย
ผู้หญิงควรจะต้อง
mindset
พัฒนา mindset ตัวเองเพื่อสร้างความหลงใหลตรงนี้อือหือ
ถูกต้อง มันก็จะตามมาที่ข้อนี้ละกันนะฮะเขาบอกว่าเป็นคนที่ยิ่งใกล้ยิ่งลึกไม่เคยหมด
อืมยิ่งแบบน่าค้นหาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นทฤษฎีเขาเรียกว่า mystery and depth principle
อืม
คือ ถ้าในคอร์ส first class เราจะเน้นเรื่องนี้ค่อนข้างมาก เขาเรียกว่า
อืม
dimension มิติของการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อ่า
คนเนี่ยพอชอบแบบแต่งงาน
อือหือ
เลี้ยงลูก
จบ
จบ
อืม
ชีวิตจะมีมิติเดียว มันจะเป็นเส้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 นเดียวสุดท้ายความรักมันก็จะค่อยๆน้ำมันความรักคือ
อืม drop ลงไป
passion เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดื้อๆๆๆ
อืม
drop ลงมาแล้วมันก็กลายเป็นไอ้ความเคยชิน
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีมิติ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า dimension หรือมิติของการใช้ชีวิตนะฮะมันจะทำให้เราเป็นคนน่าค้นหา
อืม
มิติของการใช้ชีวิตมาจาก mindset นะ
ค่ะ
กิจกรรมในชีวิต
อืม
แล้วก็ new things ที่ใหม่ๆในชีวิตด้วย
อืม
คนเราจะมีหลายมิติแต่อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เขาเรียกว่า energy ตรงนี้ไปเรียนคอร์สของคุณฟ้านะ ชื่อตกหลุมรัก
ตกหลุมรัก The Love Crusher
มิติของการ นี่อันนี้คอร์สชื่อตกหลุมรักคุณทักเข้ามาได้นะครับแล้วถ้าลงเหมือนกับว่า 2-3 คอร์สเนี่ยทักขอส่วนลดไปเลยนะคุณดูไลฟ์นี้อยู่นะฮะ
อืม
เรียกว่า มีบทหนึ่งที่จะสอนเรื่อง
ตกหลุมรัก
feminine energy
บทแรกเลยค่ะ
บทแรกเลย
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีอะไรนะ Y energy
มีความเป็น high value mindset อะไรอย่างเงี้ย
Queen energy นี่มันมี9
อือหือ
energy 9 energy จะทำให้คุณมี9มิติ
ถูกต้อง
โอ้โหพอ 9มิตินี่แม่ง
นะคะ <chuckles>
หน้าเดิมแต่คนละ energy คนละเรื่อง
อืมคือแบบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยสามารถมี character ได้หลากหลายมิติ
มันมี9 energy เขาเรียก
อืม
feminine energy ที่อันนี้คุณฟ้าสอนไว้เขาจะสอนละเอียดกว่าผมเพราะเขาเป็นผู้หญิง
ใช่
นะฮะแล้วเขาขยี้ออกมาได้เขาเรียกว่า
ค่ะ ใช่ ลึกค่ะ
ลึก
ลง detail นะคะ
นะฮะลง detail มากแต่อันเนี้ยมันคือยิ่งใกล้ยิ่งลึกและไม่เคยหมด
อืม endless เลย
endless endless เลยอ่าฮะ
อ่าฮะ ค่ะ
คนเนี่ยต่อให้เปลี่ยนชุดแต่ถ้าพูดเหมือนเดิม energy เดิมทุกอย่างอะไรเหมือนเดิม
อืม ก็คนเดิมอืม
คนเดิม แต่ในทางกลับกันถ้าคนละ energy
อืม
คนใหม่นะ
อืมต่อให้ชุดเดิม
ต่อให้ชุดเดิม
แต่คนละ energy
สมัยก่อน จะยกตัวอย่างเรื่องหนังไอ้บุพเพสันนิวาส
อืม
ถ้าเคยดู
อ่าแม่นายแม่นาย
อ๋อเจ้าทำไมแม่นายอะฮะตอนที่วิญญาณเก่าคนดูเกลียดทั้งเมือง
อืม
แต่พอเปลี่ยนวิญญาณเป็นวิญญาณใหม่คนรักทั้งเมือง
อืม
หน้าเหมือนเดิมชุดเหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืมแต่นิสัยเปลี่ยนไป
ทำไมแต่นิสัยเปลี่ยน
อ่า
ทำไมอ่ะคนทั้งเมืองสี่ตอนแรกโคตรเกลียดแต่พอตอนหลังรักหมดเลย ทั้งที่ตัวละครตัวเดิม
อืม อืม
นี่คือ feminine energy
อืม
เอาไปใช้อยู่ในเขาเรียกว่า
เห็นภาพเลยเห็นภาพ
เขาเรียกว่า9 character อันนี้อยู่ตกหลุมรักนะครับ
ค่ะเชิญรับชมได้นะคะถ้าอยากรับชมก็
จะรับชมได้ พอมันมีมิติ
Line @Clubgig
Line @Clubgig นะ
นะคะอ่ะต่อกันเลยค่ะพี่กิ๊ก
ข้อต่อไปนะฮะในนี้ก็ first class จะสอนไว้ค่อนข้างเยอะเลย คือในเรื่องเขาเรียกว่า emotional intelligence นะครับ ก็คือในเรื่องของ
อืม EQ
EQ
ค่ะ
ความสามารถในการ control อารมณ์ตัวเอง และความสามารถในการรับมืออารมณ์ของคนอื่น
อืมทั้งตัวเองและคนอื่นเนาะ EQ เนาะอืม
EQ อ่าฮะแน่นอนเวลาคนอยู่ด้วยกันมันจะมีเขาเรียกว่าอารมณ์หลายๆอารมณ์นะโผล่เข้ามาแต่เราจะ
อืม อืม
handle อารมณ์เหล่านี้อย่างไร
อืม
ร้อนมาร้อนกลับนะครับ เรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวแม่งก็ร้อยเราก็ร้อยอันนี้ระเบิด
ใช่
ต้องรู้ว่าพอเขาร้อนมาปุ๊บรับปล่อยมันยังไง
อืม
คนที่ control อารมณ์คนอื่นได้ นั่นคือผู้ชนะ
อืม
คนที่ control อารมณ์คนอื่นไม่ได้ แพ้นะ
อือหือ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเล่นตามอารมณ์คนอื่น คุณแพ้แล้ว
อืมแต่ตามเกมไปไม่คุมเกมไง
เขาโกรธมา
โกรธกลับ
กูโกรธกลับ
หนักกว่าเดิมเอาให้แพ้กันไปข้างหนึ่ง
แพ้ละ
อืม
ดังนั้นมนุษย์เนี่ยนะทำไมคนถึงสามารถจะเป็น leader ได้เพราะ
อือหือ
control อารมณ์คนอื่นได้
อืมอืมอืมเอาอยู่
เพราะเอาอยู่พอ control อารมณ์เขาได้ เขาตามเรา
อ่า control อารมณ์เขาได้ก็ control
control ได้หมดเลย
ตัวเขาได้เออใช่
เพราะมนุษย์มันคืออารมณ์
อืม เราอยู่กับอารมณ์เนอะอืม
อ่าฮะ ร้อนมากูจับมึง calm ดีใจมากูจับมึงดันดีใจมากกว่าเก่า
อืม อืม
เศร้ามากูจับมึงหาย
จับ จับ happy เศร้ามาจับ happy
จับ happy เบื่อมากูจับมึงเต้น
อืม
อยู่ไหม
ใครก็อยากอยู่ อ่า
อยู่ อยากอยู่กับคนแบบนี้
ใช่
แล้วมันจะตามดิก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 เลย
อืมอืมอืม
นะฮะ ไปเรียนไอ้เรื่องนี้มันต้องใช้ mindset คุณไปเรียนในคอร์สชื่อ first class นะของทาง
First class อื
Club Gig นะมันจะพาไปถึงอีกจุดจุดหนึ่งเขาเรียกว่า
ม
deep attraction
อืมก็คือกับความผูกพันที่แบบลึกซึ้ง
เอออ่าฮะโอเค
นะคะ
อันนี้เราเข้าใจแล้วนะ ในเรื่องของEQ
ค่ะ
เห็นภาพนะอ่าฮะ
ต่อเลยค่ะ
คราวนี้ต่อไปอีกหนึ่งข้อละกันนะฮะผู้หญิงถ้าสามารถจะกระตุ้นผู้ชายอีโก้ผู้ชายได้
อืม
แบบมีจริตนะ
อืม
จะทำให้เขารู้สึกว่าแบบแม่งโคตรใช่ว่ะ
อืม
อันนี้ first class เราก็จะเน้นเข้าไปเรื่องนี้อีก เพราะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เนี่ย จุดสุดท้ายของความรักนะเขาเรียกว่า deep attraction
อืม
attraction กับแรงดึงดูด deep แปลว่าเบื้องลึกเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไปอยู่ในจุดจุดนี้
อืม
deep deep attraction ได้
อืม
จะถึงจุดที่เรียกว่าใช่
ไม่มีทางเลิกกัน อืม คือแบบอืมลงไปแบบว่า dig down ลงไปใน core ของตรงนั้นเลย
deep down ลงไป คนอาจจะแบบเชี่ยมันมีจริงเหรอใช่
อืม
มันจะไปถึงจุดจุดหนึ่ง แต่ใช้เวลา
อืม
ไม่ใช่แบบ6 เดือน ปีหนึ่ง
อืม
มันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านอะไร ใน first class จะสอนเส้นนี้ไว้หมดเลยว่าคุณต้องไปยังไง นะฮะ
อืม
แม้กระทั่ง movement นะยังสำคัญเลยรู้ไหม
อืม
มีงานวิจัยของ Notre Dame University อันนี้อยู่ใน first class เหมือนกัน
ค่ะ
แค่ผู้หญิง move upper part กับ lower part เนี่ยเสน่ห์ต่างกันละ
อืม อืม
และมีตัวอย่างให้ดูด้วยว่า upper part ต้อง move อย่างไร
อืมช่วงบนอย่างงี้
ช่วงบนอะไรประมาณนั้น
อืม
จะดูสง่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันผสมเข้าไป
อืม
อันนี้เป็นแค่เสี้ยวเล็ก
อืมก็คือ ส่วนของร่างกายเรามันทำให้เกิด Deep Attack ได้ด้วย
ๆมันเป็น body language สุดท้ายมันจะอยู่ในไอ้นี่ด้วย mindset พอคุณเรียงมันปุ๊บคุณเจอเส้นทาง
อื ม อืม
เดินไปตามนั้น เชื่อไหมว่าตั้งแต่ เราทำมานี่คนปรึกษามาเป็นแสนคนแล้วนะ
ค่ะใช่
คนที่เอาเรียกว่าไลน์กลับมาหาแล้วกัน ว่าแบบ เรียนจบแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ที่กลับมามี5คน
อืม
แต่เขาอาจจะทำได้เยอะกว่านี้นะ แต่เขาไม่ได้บอก
อือฮึที่กลับมา feedback
ที่กลับมา feedback แล้วบอกว่า
ค่ะ
มันไปเป็นจุดที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะ
ได้เข้าใจอะไรแบบนี้
ต้อง จะ อย่างแรกไม่คิดว่าจะเข้าใจแต่พอเข้าใจแล้วรู้สึกว่าแบบกูไม่รู้จะทะเลาะอะไรกับมึงละ
อืม อืม
trust ตามมาไว้ใจตามมาอะไรทุกอย่างตามมา
แบบเจอคำตอบของความรักความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน
เอ้าสุดท้ายทุกความรักต้องการคำตอบสุดท้ายถูกไหม
อืม อืม
deep attraction คือคำตอบสุดท้าย
อืมใช่
นะถ้ามันไปถึงจุดนั้น แล้วมันจะไม่ตีกันละ
อืม อืม
แล้วต่างฝ่ายก็จะรู้ว่าแบบ ทำตอนเนี้ยอย่าเกินเส้นนี้และอีกฝั่งหนึ่งจะ
อืม
ไม่ว่าอะไรกัน
อืมอืม
นะฮะดังนั้นไอ้เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไปกระตุ้นอีโก้ของผู้ชาย
ค่ะ
ได้นะครับ ทำให้เขารู้สึกว่าภาคภูมิใจ
อืม
ภูมิใจที่อยู่กับเรา มันมีอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่าคนที่มีมือที่สามเนี่ยนะ ไม่ได้เกิดจากคนอาจจะแบบมึงมากๆในกามคุณ
อืม อืม
มึงเป็นคนไม่รู้จักพอ
อืม
โอเคใช่มันมีคนประเภทนั้นจริง
อือหือ
ถ้าเจอก็มึงทิ้งไปซะเพราะว่าแก้ไม่ได้มันมาจากสมองแต
อือหือ อืม เจ้าชู้
่ ถ้าเกิดคนปกติอยู่ดีไปมีมือที่สามเนี่ย
อืม
มาจากคำว่า desire to feel desire
อืม
ปรารถนาที่จะเป็นที่ปรารถนาของใครสักคนหนึ่งแต่คู่
อืม ให้ไม่ได้
ทำยังให้ไม่ได้
อืม
อาจจะเป็นเรื่องการเวลาเรื่องคำพูดเรื่องอะไรหลายๆอย่าง
อืม
และอีกเรื่องหนึ่งที่เตือนไว้ที่เจอเยอะละกัน
ค่ะ
เวลาพอแต่งงานมาถึงจุดชิฟที่ไปมีลูก
อืม
ผู้หญิงทุ่มเข้าไปถ่ายลูกแบบปุ้ง
อืมส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ถ้าผู้ชายตามมาด้วยจบ
อืม
แต่ถ้าผู้ชายไม่ตามมาด้วยแล้วเขารู้สึกว่าเขาถูกทอดทิ้ง
อืม
อันนี้เลยว่างเปล่า
อ่าก็ต้องกลายเป็น
empty
design to อย่างที่พี่กิ๊กบอกเมื่อกี้
กูยังอยากเป็นที่ปรารถนาอยู่แต่วันหน้าวันนี้ไม่แล้ว
เมียไม่ต้องการแล้ว
เมียไม่ต้องการแล้วไม่เห็นหัวแล้วไม่อะไรเรียบร้อยแล้วพอมัน
ต้องการลูกมากกว่า อืม
empty ปุ๊บมันต้องไปหาที่เติมเลย
อ่า
แต่คราวนี้ผู้หญิงก็จะแบบนี่ลูกหน่ะเว้ย
อ่า
มึงควรจะนี่
ทำไมไม่ช่วยกันเลี้ยงลูกอ่า
อันนั้น responsibility คือหน้าที่
อืม
เขาอาจจะทำครบแต่ความรู้สึกยัง empty นะ
ที่เขาต้องเคยต้องการมันยังอยู่
กูกลับมาเคยมีเสียงเพลงมันหายไปแล้ว ก
เอูอ
กลับมามันมีไอ้นี่วางอยู่มันหายไปแล้ว
ใส่ชุดเซ็กซี่หายไปแล้ว
มันหายไปแล้วทุกอย่างมันหายไปหมดแล้ว
<laughs> เออ
ลูกรักแต่ ไอ้นี่มันหายอ่ะ
เออแต่ฉันยังอยู่ไง
แต่ฉันยังอยู่อ่ะ
แต่ตัวฉันยังอยู่
แล้วความ empty อ่ะแก้ยังไง
ฉันก็ต้องไปหาจากใครสักคน
มันก็อาจจะพลาดพลั้งในการเดินทางไปแล้วใครไปเติมภาพนั้นเข้ามา
อืม
balance ตรงนี้ดีๆ Club Gig มีคำตอบไปเรียน first class ซะ
ค่ะ อืม first class
โอเคนะอ่าฮะ
นะคะ แล้วก็ New You ก่อนใช่ไหมพี่กิ๊ก
คือจริงๆ3คอร์สสายเสน่ห์ทักไปเถอะ
ค่ะ
คุณจะจบปริญญาทางความรัก
มี New You
New You first class
first class
คราวนี้วิชาเลือกอีกอันหนึ่งเลือกเอาเลยอยากถ้าคุณอยากมีเสน่ห์คุณไปเรียนเสริมเสน่ห์ถ้าคุณอยากไปเรียนแบบตกหลุมรัก
อืม
คุณไปเรียนตกหลุมรักนะฮะถ้าคุณอยากมีอุ้ยกูขาดความหวานกูไม่ค่อยโรแมนติก
อืม
คุณไปเรียนโรแมนติก
อืม อืม
ทักเข้าไปแล้วบอกว่าต้องการอะไร เดี๋ยวเขาจะจัดตำรามาให้คุณจน
อืม
graduate เรียนจบแล้ว แล้วคุณจะรู้สึกว่าความรักเนี่ยนะถ้าไปถูกทางนะ เวลามันผ่านไปแป๊บเดียว
อืม
เหมือนที่เรามาด้วยกัน 20 ปี
20 ปี
like yesterday
อืมนะคะ
โอเคนะครับ
โอเคก็เรียกว่า แนะนำแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะ ถูกผู้ชายหลงรักนะคะ <laughs> สองคอร์สนี้นะคะ New You กับ First Class นะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเสริมนู่นเสริมนี่ก็ถามเข้ามาได้ที่
First class อ่าฮะ minor
Line @clubgig นะคะเราจะมีแอดมินก็คือพี่เซลของเราก็คอยให้คำปรึกษาอยู่ว่าอะไรเหมาะกับคุณ
อือฮึ
นะคะโอเค
วันนี้หอมปากหอมคอ
วันนี้พอหอมปากหอมคอนะคะพี่กิ๊กแล้วก็
เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ทักเข้ามาบอกเข้ามาได้อยากให้เราเจาะเรื่องใด
เรื่องอะไร ติดตามกัน นะคะ
คิดถึงความรักคิดถึง Club Gig วันนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ